ตอนนี้เราพาน้องๆมา ที่ภูเขาบงวาซันนะครับ ที่เมืองหยางกูนะครับคังวอนโด ตอนนี้เราเพิ่งสตาร์ทเดินขึ้นระยะทางก็ สองจุดสอง กิโลเมตรเราก็จะถึง ยอดกันนะครับยังไงก็ติดตามมาด้วยกัน ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย ระยะทางหนึ่งจุดแปดกิโลครับ ทีมงานเราในวันนี้ เหนื่อยไหม สบายสบายชิวๆ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดบงวาซันแล้วนะครับ เราจะเห็น เราจะเห็นไหเหล้านะครับ ไหเหล้า วางอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับใครมาก็ต้องถ่ายนะครับถ่ายรูปไว้ มีตัวหนังสือเขียนนะครับยางคู บงวาซันนะครับ ข้างบนก็จะโล่งๆโล่งเลยนะครับ บนก็จะโล่งๆเลย เหมาะสำหรับชมวิวมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดนึงนะครับ มีป้ายนะครับป้ายบงวาซัน ความสูงตรงนี้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มมาปิดบนยอดละ พอเราขึ้นมาถึงข้างบนก็หมอกก็จะปิด เดี๋ยวเราจะลงไป ลานกลางเต็นท์นะครับมันเป็นลานจอดฮอนะครับ หน้าเรานู้นนะครับ ตรงกลาง ภาพนะครับกลางๆคลิป เป็นลานจอดฮอนะครับเราจะไปกางเต็นท์บริเวณนั้นนะครับ ลานกางเต็นท์เราข้างหน้านู้นนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ ไปถึงกันหมดแล้วนะครับผมกำลังตามไป มีดอกหญ้าออกแซด้วยนะครับ ช่วงทางเดินสวยงาม ธรรมชาติร่มรื่น เพราะว่าแดดไม่ออก ทางเดินคล้ายๆภูเขามินดุงซันเลยนะครับ มันเหมือนมินดุงซันเลย ถึงลาน จอดฮอนะครับเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ กางได้หลายหลังนะครับเนี่ยกว้างมากเลย วันนี้เราก็จะกางกันสามหลังนะครับห้าห้าคนกางสามหลังนะครับ
เอาตรงนี้เลยนะ
เลือกเลยจะกางตรงไหนดูแล้วไม่มีคนเกาหลีมาหรอกวันนี้นะมีแต่คนไทยนี่แหละ
หนูเอา
เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลชูซก โดยมากก็จะกลับบ้านกันหมดนะครับ ตอนนี้น้องไนท์เราก็กำลังจะกางเต็นท์นะครับ เต็นท์ที่เอามาวันนี้ก็มงเบลนะครับมงเบล ตัวนี้นอนสองคนนะครับ ส่วนด้านนู้นก็นอนกันสองคนนะครับ
เดินทิ้ง
ที่นู่นมันค่ะที่นู่นมัน
从我这边不当了。
เอาอันนี้ออกก่อนสิ
เต็นท์นี้ก็เต็นท์ยี่ห้อฮิวแมนนะครับฮิวแมน เต็นท์ยอดนิยมนะครับ เพราะว่าเต็นท์รุ่นนี้คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็ แสนต้นๆนะครับ เต็นท์ยี่ห้อนี้ คนใช้เยอะเลยในเกาหลี
เออนี่แหละ
ใช้ง่ายกางง่าย
จะเอาหัวไปไหน เอาหัวไปทางไหน เอาหัวไปทางนี้เหรอ
ใช่
เต็นท์มงเบลก็กางด้วยความรวดเร็วนะครับผม กางง่ายเหมือนกันนะครับ เต็นท์มงเบล เหมาะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ เต็นท์รุ่นนี้
มาม่ามาม่า
ตอนนี้กางเสร็จละแค่ต้องใส่ flysheet
หน้าก็หัวที่ประกอบแล้วน้อง เธอก็เสือ
เต็นท์เหลืองฮิวแมนเราก็ตอนนี้ ช่วยกันกางทีเดียวสามคนเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แต่จับเวลาแล้วได้ประมาณสิบนาทีแล้วตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
มือใหม่ค่ะมือใหม่
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว
โดนยังแม่ตึกอะหาก็เดี๋ยวเราพี่พล อืม
เมื่อที่ไหนพี่พลเฮ้ย
โอเค หน้าก็หู ก็ก็แบบ
ดูไหม
อืม
ได้หรอได้แล้ว
อืมตัวละเสีย เปิดเยอะเลย
อ๋อ
วันนี้ลมลมนิ่งมากเลย แต่ว่า เราก็จะต้องปักสมอให้เรียบร้อยนะครับเผื่อดึกๆมาลมแรงมา เดี๋ยวจะเสียเวลาลุกขึ้นมาปักสมอใหม่
โอเค
ยกเข้ายกเอาใช่ไหม
เพราะบริเวณ location ที่เรานอนนี่ที่โล่งหมดเลยนะครับ คือถ้าลมมานี่ ไม่มีอะไรต้านลมนะครับ
อ๋อ
จะปะทะเต็นท์ตรงๆเลย เพราะฉะนั้นต้องปักสมอให้ดี ที่โล่งหมดเลยนะครับ
รู้ว่าปัจจุบัน
ข้างบนนี้โล่งหมดเลย
ใช่ อืมดีเจเหรอจะปัจจุบัน
ตอนนี้น้องๆกางเต็นท์กันเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่ผมยังกางยังไม่ได้กางนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกางกัน ตอนนี้นะครับ เราจะกางกันตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย วันนี้ก็เอาเต็นท์ แดงมานะครับฮาริเบิร์กนะครับ
เดี๋ยวพี่ต่อ
ไม่ได้ออกมาใช้งาน หลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าโดยมากจะใช้ช่วงฤดูหนาวนะครับ
การส่วนเมืองเลย
ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นช่วงกลางคืนอากาศเริ่มเย็นนะครับ เราก็เลยเอามาใช้งานเลย จะได้นอนสบายๆนะครับ
ไหนครับพี่
เสียบตรงสีน้ำเงิน เอาเสียบตรงนั้นนู้นด้านนู้นสีน้ำเงินเดี๋ยวพี่เสียบตรงนี้ก่อน
น้ำเงิน อ่ะที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอาเข้าไปในร่องเลย
อ๋อ
เข้าไปเลยเข้าไปในร่อง โอเค ต่อเข้าก่อนด้านหนึ่ง สีขาวสีขาวสีขาวนี่ด้านนี้ด้านนี้
พี่เข้า
ใช่
เข้าไหนอะพี่เข้านี่เหรอ
นี่นี่นี่ ใช่นั่นแหละเข้าไปเลย
อืม
เข้าเนี่ย
ใช่
อายุอาจารย์ว่าบิดาเนี่ยมันดีเนาะ
อืม
งาจะถึงมาก็ถึง
ต่อไปก็สีแดง สีแดงตรงกลาง
ก็สิโอ้ทุกคน
โอเค
ก็เสือ
เข้าเลย
อ๋ออันนี้คงเยอะเนาะ
มีสามตรงแต่ว่าต้านลมดีมากเลย อันนี้ต้านลมได้สุดยอดเลยลมแรงไม่กลัวเลย
อ๋อ
บรรยากาศชิลมากเลย พี่พงษ์จิบะ
โอ้โห
ฮะ
โอเค
จิบะดิ
ทำไม
ทีนี้ก็
รอข้าง
อันนี้เข้า เสียบไปเลย แท็กไปแท็กไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็อันเห็นเราใช่ไหม
ผ้ามันหนามากเลย
แต่การคนเดียวน่าจะ
กางง่ายอยู่
อันนี้อยู่เนาะ
กางง่ายอยู่
ง่ายอยู่หรอ
อืม
พี่พอหมอก็ได้ใช่ไหม คือก็ถึงจะ
นี่หรือเปล่า
โอ้โหตรงนี้ก็
ตัว
เสร็จแล้ว
อืมอันนี้ทางหัวเหรอพี่
พี่จะต้อง พี่จะต้องเอา นี่ไม้นี่
อ๋อ
กางเข้ากางเข้าตรงอยู่ด้านนู้น
อ๋อ
เสร็จแล้วไม่แค่นี้แหละ
โอ้
เอาเสร็จ
อะไรอะไร
อันนี้กลาง
แล้วเหรอพี่
กางเสร็จแล้ว
อ๋อง่ายมากเลย
งับแถวอยู่ตั้ง
เดี๋ยวเราสำรวจไปในเต็นท์ดูนะครับ ข้าวของก็เริ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศก็เริ่มจะเย็นนะครับ เข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อันนี้เต็นท์ผมนะครับเต็นท์ผม นอนคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์เหลืองบ้าง เต็นท์เหลืองนอนสองคน จัดที่นอนเรียบร้อยนะครับนอนสองคน
เยอะครับผมครับ
กว้างนะครับ สำหรับนอนสองคนเลยเต็นท์นี้
โยนเอาหนูหลัวดิ
ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์กันเรียบร้อยหมด
อาทิตย์ใช่ไหม
แล้วก็จะมา
สตัน
นั่งกินอะไรกันนิดหน่อยนะครับ
เนี่ย
อาหารการกินวันนี้เราก็เอามาแบบ พื้นๆนะครับไม่มีอะไร เป็นพิเศษนะครับ
เงือบ
แต่ทางนี้จัดเต็มมากนะครับผมมี เอาน้ำชามาด้วยนะครับผมน้ำชา น้ำชานะครับน้ำชาไม่ใช่เหล้า มีข้าวด้วยนะครับผมมีคนเอาข้าวมาด้วยนะครับผม ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็
น่าจุช่วงนะ
ก็จะเป็น
เดี๋ยว
เนื้อแดดเดียวนะครับ
อืม
น่าจะเป็นแดดเดียว
เดี๋ยว
อู้ อยากกินกับเขาด้วยเหรอ
ส่วนนี้ก็มีไก่นะครับผมมีไก่ มีไก่ทอดมาด้วย
นี่ดู
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์คิง ว้าวไก่ทอด
เราไม่ได้ตัดเงิน
เอากินนะครับกินนะครับ ขนมนมเนยเพียบนะครับผม
นี่ครับ เออ
เอาเอาเอาพี่เอาพี่ พี่พ่อเนาะ ผมตังกินก็ได้
อาจจะมันนั่งอ่ะให้เหลือมั้ง
รู้สึกเราจะไม่ค่อยเน้นกินกันเท่าไหร่นะครับผม
อาเจียลีลัง
แล้วก็เราขึ้นนี่มันยังปุ
เราแบบ มาเน้นเอาบรรยากาศนะครับ
อย่าบอกคุณนะบอก
ตรงนี้ก็เป็นมุมทิศตะวันตกพอดี ฟ้าไปปิดเปิดนะครับ ไม่รู้ตอนเย็นจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินสำรวจมุม ถ่ายรูป ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายทำแบบเล่นๆนะครับ เพื่อแดดออกนะครับช่วงพระอาทิตย์ตกด้านนู้นนะครับทิศตะวันตก อันนี้ก็เป็นทางเดินไปจุดกลางเต็นท์อีกจุดนะครับจุดกลางเต็นท์อีกจุดอยู่ด้านนู้นนะครับนี่จุดตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับจุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง ลานจอดฮอเหมือนกันนะครับ มีสองจุด เป็นพื้นที่ทหารนะครับภูเขาลูกนี้ลานจอดฮอมีสองจุดเลย ยามนี้ยามเงียบสงบก็ไม่มีอะไรนะครับสามารถมากางเต็นท์นอนได้นะครับ ที่นี่ไม่ห้ามนะครับไม่ห้ามกางเต็นท์มากางเต็นท์นอนได้ บรรยากาศดี บรรยากาศโดยรวมดีมากๆที่นี่ใช้ได้เลย ไม่แพ้มินนุงซันนะครับบรรยากาศโอเคเลย สวัสดียามเช้า ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมมันยามเช้านี้เราก็ ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เมฆเยอะนะครับ ฟ้าปิดหมด เมื่อคืนทะเลหมอกลงสวยงามครับผม แต่เช้ามาก็ทะเลหมอกเริ่ม เริ่มกระจายหายนะครับเพราะว่ามีลมนะครับช่วง ช่วงดึกมามีลมมีลมนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็พอเช้ามาก็ฟ้าเน่า ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกตามเคย อากาศเย็นครับผมอากาศเย็นกำลังดีเลยเย็นสบายครับผม
เยอะจังอ่ะ เยอะจ้าน้องลอย ไม่นั่งก่อสร้าง